หมุดคณะราษฎรหรือว่าหมุดก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญหายสาบสูญไปฮะอาจารย์จนถึงบัดนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ใครทราบว่าหายไปไหนและไปอยู่ที่ไหนอย่างไร คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ
คือผมเพิ่งเขียนบทความเรื่องสงคราม
อืม
อนุสาวรีย์คือ
อืม
อนุสาวรีย์เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ทางการเมือง
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการจะมีหรือไม่มีการจะให้ความสำคัญหรือไม่ให้มีความสำคัญเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเมืองล้วนๆ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี่ก็มี การพัฒนานะความสำคัญจาก วัตถุประสงค์เดิมแต่ว่ามันมีความสำคัญในหัวใจของประชาชนฉะนั้นมันหายาก
อืม
ทุบทิ้งยากทีนี้หมุด คณะราษฎรเนี่ย มันมีความหมายที่เจาะจงไปเลยว่านะเป็นการ ฉลองการล้มอำนาจสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของกษัตริย์
อืม
แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ย นักเคลื่อนไหวหลายคนเนี่ยก็จะ ไปฉลองไปทำพิธีกรรม ในอดีตนะครับที่ผ่านมาไม่นานเนี่ย ในเชิงว่าอยากจะให้ประเทศไทยเป็นสาธารณรัฐแต่เขาอาจจะไม่พูดตรงๆ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่พวกคลั่งเจ้าเนี่ยรับไม่ได้ นะฉะนั้นเนี่ยผมไม่แปลกใจที่มีคนขุดออกไปเพราะว่ามีการขู่ก่อนหน้านี้ว่าจะขุดออกไป
อืม
นะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นการกระทำของพวกคลั่งเจ้า
อืม
ไม่ใช่คำสั่งของวชิราลงกรณ์ ผมสงสัยอยู่เหมือนกันว่าวชิราลงกรณ์รู้ว่ามีหมุดนี้หรือไม่ก่อนหน้านี้ก็คงไม่รู้หรอก
อืม
นะอาจจะไม่รู้เพราะว่าไม่ได้สนใจประวัติศาสตร์หรือว่า สังคมไทย
อืม
แล้วผมคิดว่าทหารก็ไม่ได้สั่ง โดยตรงแต่ทหารเนี่ยไม่ชอบหมุดนี้เหมือนกัน
อืม
นะฉะนั้นเนี่ยอาจจะแบบ ปิดหูปิดตาเวลาคนอื่น เอาไป
อืม
แล้วก็ไปเอาหมุดอุบาทหน้าใสมาใส่แทนนะสิ่งที่สื่อต่างประเทศเรียกว่าฝาท่อนะฮะ
อืม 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 ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคงจะเป็นผลงานของพวกคลั่งเจ้า
อือฮึ
แล้วก็ตอนนี้ก็
ครับ
มีคนจากกลุ่มสมานศรีงามเนี่ยมา สารภาพว่าเป็นคนทำนะเราไม่รู้ว่าคำสารภาพเขาเป็นคำโกหกหรือไม่
อือฮึ
แต่ว่ากลุ่มสมานศรีงามเนี่ยเป็นกลุ่มที่ พัฒนาออกมาจาก กลุ่มของประเสริฐทรัพย์สุนทรคนที่เคยอยู่พรรคคอมมิวนิสต์
อือฮึ
แล้วก็ไปอยู่กับฝ่ายทหารนะในช่วงที่มีการต่อสู้ระหว่างรัฐไทยกับพรรคคอมมิวนิสต์ แล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยผมก็เคยเจอกลุ่มพวกนี้ผมเคยเจอตอนที่อยู่ไทยเป็นกลุ่มที่แปลกประหลาดนะก็คือว่า จะพูดได้ศัพท์ ภาษาของฝ่ายซ้าย แต่ว่าเป้าหมายคือตรงกันข้ามก็จะเป็นฝ่ายขวาเชิดชูทหารแล้วก็เชิดชูนะ
อืม
สถาบันกษัตริย์ด้วยนะฉะนั้นเนี่ยผม
อืม
และกลุ่มนี้ก็เคยทำพิธีต้านหมุด คณะราษฎรด้วยฉะนั้น มันเป็นไปได้ว่านะกลุ่มสมานศรีงามเนี่ยอยู่เบื้องหลังการขโมยหมุดไป
อืม
แต่เราต้องดูต่อไปว่ามันมีหลักฐานมากน้อยแค่ไหนแต่ยังไงผมเชื่อว่าเป็นเรื่องการกระทำของพวกคลั่งเจ้า
อืม อืม
แล้วเราก็ต้องสนใจเรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่ผมว่าเนี่ยเรื่องอนุสาวรีย์ต่างๆเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ทางอุดมการณ์นะฮะฉะนั้นคนที่รักประชาธิปไตยนะรักเสรีภาพเนี่ยควรจะเป็นห่วงว่าหมุดนี้หายไปไหนครับ
อืม อืมแต่ว่าสุดท้ายดูเหมือนว่า ก็คงจะ ไม่กลับคืนมาแล้วมั้งฮะอาจารย์หมุดคณะราษฎรเนี่ยอาจจะหายไปเลยแล้วก็สุดท้ายก็คงไม่สามารถที่จะทวงคืนกลับมาได้แล้วคงไม่รู้ว่าใคร จะสามารถเอามาคืนได้ถ้าหายไปอย่างถาวรจะเป็นยังไงอาจารย์
ก็เป็น ไปได้ว่าตัวหมุดอันนั้นอาจจะถูกทำลาย
อืม
แต่ว่ามันเราทำหมุดใหม่ ให้เหมือนเดิมได้
อืม
นะ เราทำได้ครับ
อืมครับ มันจะมีข้อกังวลตามมาเหมือนกันฮะอาจารย์ในเมื่อหมุดอันนี้หายไปได้ อะไรก็ตามที่มันเป็นอุดมการณ์ของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเมื่อ2475ก็อาจจะนำไปสู่การแก้ไขเปลี่ยนแปลงดัดแปลง แล้วก็แฝงไว้ด้วยอุดมการณ์อื่นๆก็ได้อาจารย์ฮะอันนี้เป็นข้อกังวลที่จะต้องควรจะต้องกังวลไหมฮะอาจารย์ในอนาคต
ควรนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์
อืม
ตั้งแต่ หลัง 6 ตุลาคือคนที่สร้าง
อืม
อนุสาวรีย์รัชกาลที่ 7 หน้ารัฐสภาเนี่ย มันเป็นการดูถูก นะระบบประชาธิปไตยของไทยเพราะว่ารัชกาลที่ 7 เนี่ยต้องโดนปฏิวัติ
อืม
ในปี 2475 เพื่อให้ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญและเพื่อให้ประเทศไทยมีรัฐสภาเพื่อไม่ให้มีประชาธิปไตยแล้วไปสร้างอนุสาวรีย์เอาไว้ข้างหน้าเนี่ยเพื่ออ้างว่าเขาเป็นคนให้ประชาธิปไตยกับพลเมืองไทยเนี่ยมันเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะฮะอันนี้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วการที่พยายามไม่พูดถึงหมุด
อืม อืม
คณะราษฎรหรือว่าอนุสาวรีย์ หลักสี่ก็เหมือนกันนะมันเป็นการช่วงชิงความคิดในหมู่ประชาชนไทยครับ
อืมครับอย่างเรื่องของ การ มองการเปลี่ยนแปลงการปกครอง2475ว่าเป็นเรื่องของการ กระทำที่ล้มเหลวนะฮะแล้วก็หมุดคณะราษฎรก็เป็นความอัปยศของประชาธิปไตยไทย ความคิดแบบนี้ก็จะถูกแทรกซึมเข้ามา แล้วในสังคมแล้วก็พยายามที่จะตอกย้ำมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าปล่อยให้อำนาจเผด็จการ ครองเมืองไปนานๆเนี่ยแนวคิดหรืออุดมการณ์ที่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครอง2475เป็นการชิงสุกก่อนหามสุดท้ายประชาธิปไตยก็ล้มลุกคลุกคลานทั้งๆที่เขาก็เตรียมที่จะให้กับประชาชนอยู่แล้วในเมื่อคุณมาชิงสุกก่อนหามแบบนี้มันก็เลยสุกๆดิบๆมาเรื่อยไม่เคยสมหวังสักทีไม่เคยเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงสักทีก็เพราะ ไปชิงสุกก่อนหามนั่นเองความคิดอย่างเงี้ยมันจะขยายมากขึ้นนะอาจารย์ฮะอาจารย์คิดว่ามันจะมีผลอย่างไรไหมฮะในอนาคต
คือความคิดแบบนี้มันมีมาแรงนานแล้วนะตอนผมอยู่โรงเรียน
อืม อืม
นะที่ไทย ครูก็สอนแบบนั้น
อืม
แต่ว่าภายหลังนี่มีคนตั้งคำถามกับเรื่องนี้แล้วก็มีงานวิชาการออกมาที่คัดค้านเรื่องนี้ครับ
อืม
ครูก็จะสอน <coughs> ว่าเป็นการชิงสุกก่อนหามเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาธิปไตยไทยไม่พัฒนานี่ก็เป็นยุคถนอมประภาสนะเผด็จการก็
อืม
ผมจำได้ว่าครูสอนประวัติศาสตร์ถึงกับ น้ำตาไหล <laughs>
ครับ
เวลาพูดถึงการปฏิวัติ 2475 แล้วก็ผมก็เคยได้ยิน
อืม
ชวลิตยงใจยุทธพูดแบบนี้เหมือนกันนะ
อืม
ซึ่ง มันก็น่าสนใจตรงที่ชวลิตยงใจยุทธเนี่ย เป็นคนที่ใกล้ชิดกับ กลุ่มของประเสริฐทรัพย์สุนทรด้วยนะ
อืม
แต่ทีนี้พอผมมาเป็นอาจารย์ที่จุฬาเนี่ย มันก็มีคือช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็มีงานของอาจารย์นครินทร์เมฆไตรรักษ์ แล้วก็งานของคนอื่นเนี่ย ที่ ทำการวิจัยในเรื่องของ 2475 แล้วก็มีการเสนอแนวที่คัดค้านเรื่อง ชิงสุกก่อนหามหรือว่าเป็นการกระทำของคนกลุ่มน้อยที่ไปอยู่ต่างประเทศอะไรออกมาเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วมันมีหลักฐานเยอะแยะไปหมดว่า ประชาชนจำนวนมากไม่พอใจกับ รัชกาลที่ 7 มีการ ส่งจดหมายมีการส่งฎีกา
อืม
ไปเรียกร้องในเรื่องปัญหาเศรษฐกิจอย่าลืมว่าตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจโลกมีวิกฤตหนัก
อืม
แล้วก็การที่ประเทศไทยเนี่ยมีระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในปี 2475 นี้ถือว่าล้าหลังมาก ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการต่อสู้ระหว่างแนวคิดทางประวัติศาสตร์นะสองแนวตลอดเวลา ซึ่งถูกสะท้อนในการต่อสู้ ของ อนุสาวรีย์ต่างๆด้วยนะและการต่อสู้ ด้วยแนวคิดทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของประวัติศาสตร์แต่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับปัจจุบันนะตลอดเวลาก็คือการต่อสู้นะระหว่างคนที่ข้างเจ้ากับคนที่ต้องการประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นประเด็นทุกวันนี้แล้ว
อืม อืม
2475 เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการถกเถียงแลกเปลี่ยนต่อสู้ ในทางความคิดด้วยนะครับฉะนั้น นะเรื่องนี้ไม่มีวันจบฝ่ายเราก็จะต้องโต้ตอบว่า
อืม
2475 มีความสำคัญยังไง
อืม
นะทำไมแล้วก็จะต้องสามารถตอบได้ด้วยว่าถึงแม้ว่ามีการปฏิวัติ 2475 มีรัฐธรรมนูญเนี่ยทำไมประเทศไทยเนี่ยมีช่วงที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนะก็คือคำตอบคือทหารเนี่ย มีอำนาจมากเกินไป
อืม
มันไม่ใช่ความผิดของคนที่ ทำการปฏิวัติ 2475 แต่มันเป็นความผิดของคนที่จะทำลายผลของการปฏิวัติ 2475 ต่างหากครับ
อืมครับอาจารย์เชื่อว่าถึงจะพยายามทำลายอย่างไร แนวคิดอุดมการณ์ประชาธิปไตยของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในยุคของ2475ยังคงมีผลและก็ยังคงมีพลังอยู่ในสังคมไทยไหมครับ
มีครับเพราะว่า มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ 2475 เนี่ย พัฒนา
อืม
สังคมไทยอย่างเช่นลักษณะของมหาวิทยาลัยการศึกษารัฐธรรมนูญอะไรแบบนี้แต่ว่า
อืม
สิ่งที่น่าสนใจคือว่าคนที่พยายามที่จะ บิดเบือนประวัติศาสตร์ของ 2475 เนี่ย ลึกๆแล้วเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้หวังที่จะกลับไปสู่ ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์
อืม
เขาหวังที่จะมีอิทธิพลของฝ่ายเขามากกว่า
อืม
ไม่ใช่ไปหวังว่ากษัตริย์ควรจะปกครองแบบที่รัชกาลที่7เคยปกครองฉะนั้นเนี่ยอันนั้นคือจุดอ่อนของเขา และการที่เขาจะ พยายามทำลายแนวคิด2475เนี่ย มันฟังไม่ขึ้นแต่ว่าโอเคล่ะก็คือว่ามันก็จะต้องมีการต่อสู้นะทางความคิดตลอดเวลาและผมเชื่อว่า
อืม
สิ่งที่อยู่ในใจของ ประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศไทยคือความต้องการที่จะมีประชาธิปไตย
อืม
โอเคล่ะ แต่ละคนอาจจะมีความเข้าใจแตกต่างกันว่าประชาธิปไตยที่เขาต้องการมันมีหน้าตาแบบไหน
อืม
แต่ว่ากระแส ประชาธิปไตยความชอบธรรมของประชาธิปไตยมันแรงจน นะคนอย่างประยุทธ์เนี่ยต้องออกมาโกหกว่าเขาเป็นนักประชาธิปไตย
อืม ครับ
ทุกวันนี้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยเขาไม่สามารถบอกว่าผมเป็นเผด็จการได้ไง
อืม อืม
<laughs> ใช่ไหม
อืม ครับครับประเด็นของการเมืองก็ดูจะมีวิกฤตรออยู่แล้วก็อื่นๆก็มีประเด็นที่มีวิกฤตรออยู่เหมือนกันอาจารย์มองอนาคตของประเทศไทย ในระยะปี2ปีอย่างไรฮะ
คือในอนาคตเนี่ย รัฐบาลเผด็จการอันนี้เนี่ยได้วางแผนไว้ว่า ถ้าถึงวันเลือกตั้งแล้วเนี่ยประชาชนจะไม่มีสิทธิเสรีภาพ 100%
อืม
จะมี คณะกรรมการ ที่ทหารแต่งตั้งที่เต็มไปด้วยทหารและพรรคพวกเนี่ยคอยกำกับ ว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยสามารถทำอะไรได้และไม่สามารถทำอะไรได้
อืม อืม อืม
ก็คือเรา จะมีระบบ กึ่งประชาธิปไตยเท่านั้น
อืม
แล้วก็เรื่องของ การออกกฎหมายเกี่ยวกับพรรคการเมืองเกี่ยวกับนักการเมืองก็ออกมาเพื่อที่จะกีดกัน
อืม
นะ คนที่ใกล้ชิดกับพรรคไทยรักไทยหรือเพื่อไทยหรืออะไรให้ออกไป
อืม
นะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมีการเลือกตั้งเนี่ย ในอนาคตในไทยเนี่ยมันก็จะไม่เป็นประชาธิปไตยเราจะต้องต่อสู้ต่อไปเพื่อทำลายไอ้ระบบเนี่ยที่ทหารแล้วก็พวกปฏิกูลการเมืองกำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับฉะนั้นอันนี้เป็น
อืม
มันไม่จบแล้วมันเป็นภาระในอนาคต แล้วมันก็เป็นภัยนะแต่มันจะจบยังไงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับพวกเรานะก็คือ
อืม
คือเรื่องแบบนี้มันไม่ได้หายไปในตัวเองเสรีภาพมันไม่ได้ถูกขยาย โดยอัตโนมัติโดยที่คนข้างบนพระประทานให้เรานะเสรีภาพประชาธิปไตยมันมาจากการเคลื่อนไหวของมวลชน
อืม
คนไทยจำนวนมาก แล้ว ถ้าเรายังไม่พร้อมจะมีการ เคลื่อนไหวแบบนั้นถ้าเราไม่จัดตั้งกันเนี่ยมันก็จะไม่เกิดแต่ว่า ผมมีความหวัง
อืม
คือผมมีความคิดที่ สองประเภทก็คือผมมีความหวังว่า เสรีภาพมันเกิดขึ้นได้ประชาธิปไตยมันเกิดขึ้นได้แต่ผม นะในขณะเดียวกันก็รู้ว่ามันมีอุปสรรคความยากลำบากมากพอสมควรครับ
อืมครับ อาจารย์ครับขอบพระคุณมากฮะอาจารย์ที่ให้เวลาในการพูดคุยอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ